โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่ในเกม Honkai Star Rail กันอีกครั้งนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปของวันนี้นะ ผมก็ขอประกาศก่อนแล้วกัน ช่วงหลังมานี้บอกเลยว่าผมค่อนข้างเล่น Honkai Star Rail เนี่ยเยอะมากเพื่อนๆเพียงแต่ว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์แล้วก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปด้วยนะครับ และหลังจากที่ผมนั่งคิดดูนะครับ คือตอนนี้ผมกลับมาเล่นจริงจังแล้วก็หาข้อมูลค่อนข้างเยอะ แน่นอนว่าข้อมูลที่ว่าเนี่ยก็คือข้อมูลในอนาคต ผมก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็หามาแล้วอะเพราะฉะนั้นผมก็มาทำคลิปแจ้งข่าวสารให้กับเพื่อนๆไปด้วยเลยดีกว่า จะได้เอาสิ่งที่ผมรู้เนี่ยมาใช้ให้กับเพื่อนๆเผื่อที่ใครอยากจะเตรียมตัวในอนาคตนะครับ ก็จะได้เตรียมตัวกันให้ถูกด้วยนะ และสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปเปิดในการกลับมาของเกม Honkai Star Rail ในช่องของผมเลยแล้วกันเพราะช่วงที่ผ่านมาผมลงคลิปรางดาวค่อนข้างบ่อยนะ แต่ว่าไม่ได้เป็นคลิปพูดนะครับ จะเป็นคลิป showcase จนถึงขั้นมีเพื่อนๆบางคนเนี่ยทักมาถามผมนะ บอกว่าพี่ช่องพี่โดนแฮกหรือเปล่า ผมก็ขอตอบตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่ได้โดนแฮกครับ ผมลงเองนะเพื่อนๆ ก็สำหรับใครที่เล่นเกมรางดาวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่ติดตามช่องผมอยู่แล้ว หรือเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับ ยังไงผมก็ขอฝากช่องของผมไว้ด้วยแล้วกัน กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมก็ขอมาเปิดด้วยอันนี้เลยแล้วกัน ผมว่าอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นข้อมูลที่หลายคนน่าจะสนใจแน่นอนนะ อ๋อใช่แล้วก็ต้องขอเกริ่นอีกนิดนึง ก่อนที่ผมจะพูดนะครับ เนื้อหาในคลิป สิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ ยังไม่มีประกาศออกมาจาก Official นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าเชื่อ 100% นะ ฟังหูไว้หู เอาเป็นแนวทางในการตัดสินใจก็พอนะ อย่าเชื่อทั้งหมด 100% นะ อันนี้ผมขอย้ำไว้เลยนะครับ อ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหาคลิปของจริงกันแล้วครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเกม Honkai Star Rail เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนนะครับจะเริ่มพูดถึงปัญหา Power Creep ไม่ว่าจะเป็นตัวละครเก่าที่เปิดมานานแล้วนะครับ หรือตัวละครใหม่ที่เพิ่งเปิดยังใช้งานไปได้ไม่เท่าไหร่ ผ่านไป 2-3 เดือนเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวละครที่เราเพิ่งเปิดไปเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่ามันโดนตัวใหม่มา Power Creep มาทำหน้าที่แทนไปซะหมดซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งปัญหานี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่เล่นเกมแนว Turn Based มาอยู่แล้ว ผมว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเกมแนว Turn Based ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างเช่นเกมเจบาของผมเนี่ยบอกเลยว่าตัวละครไหนที่มันผ่านไป 1 ปีนะครับแล้วมันยังสามารถเล่นได้ใน meta ปัจจุบันเนี่ยแทบจะนับหัวได้เลยเพื่อนๆ ต้องบอกว่าน้อยมากๆนะครับ เพราะจุดนี้บริษัทเขาต้องทำตัวละครใหม่ ให้มันดึงดูดแล้วก็น่าสนใจเพื่อที่จะขายทำกำไร และจุดที่ง่ายที่สุดเนี่ยแน่นอนก็คือการ power creep เพื่อนๆ และปัญหา power creep นะครับแต่ละเกมก็จะมีการแก้ไขปัญหาแตกต่างกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแจกเพชร การแจกตั๋ว gacha เพื่อให้ผู้เล่นเปิดตัวละครได้มากขึ้น รวมไปถึงเมื่อถึงช่วงเวลาหนึ่งทีมงานเขาอาจจะมีการ buff ตัวละครเก่าๆนะครับ เพิ่มอาวุธพิเศษประจำตัวเข้าไปทำให้ตัวละครเก่าๆสามารถกลับมาเล่นได้นะครับ โดยไอ้การ buff ตัวละครเนี่ยหลายๆเกมนะครับเขาก็มีทำมานะ ทุกเกมที่ผมยกไปเนี่ยมีหมดเลยเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Fate Go Reverse 1999 7 บาทนะครับ พวกนี้เนี่ยมีการ buff ตัวละครเก่าๆหมดเลยนะครับ และสำหรับเกมรางดาวนะครับก็ต้องบอกว่า การ buff ตัวละครเนี่ยทีมงานเขาก็ประกาศมาแล้วด้วยเพื่อนๆแต่เรายังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างนะเราต้องมารอดูต่อไปครับว่าตอนที่มันออกมาแบบ Official แล้วการ buff ตัวละครเก่าที่ทีมงานว่าเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับจะกลับมาใน meta ปัจจุบันได้หรือเปล่านะครับนอกจากนี้ครับยังมีข่าวดีล่าสุดนั่นก็คือข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ครับเพราะตอนนี้นะครับใครที่กำลังประสบปัญหาอยากจะปลดไอโดรอนเพิ่มเติมไม่มีเพชรไม่มีตั๋วในการเปิด LC ประจำตัวนะครับทำให้ตัวละครแรงไม่มากพอรวมไปถึงเกลือจะจัดสุ่มได้แต่ตัวหลุด rate จนล้นนะครับ E7 E8 อยากจะได้ตัวใหม่ๆมาเล่นเนี่ยผมบอกเลยข้อมูลล่าสุดนี้เนี่ยน่าจะทำให้เพื่อนๆตื่นเต้นได้ไม่มากก็น้อยนะครับเพราะล่าสุดครับจาก leak นะครับมันมีการเพิ่มไอเทมใหม่เข้ามาในตัวเกมครับโดยไอเทมที่เพิ่มเข้ามานี้มันจะเป็นหน่วยเงินหน้าที่คล้ายกับ Undying Starlight ซึ่งก็คือเศษเกลือที่เพื่อนๆจะได้จากการเปิด gacha ได้ตัวละครซ้ำหรือไอเทมที่ไว้ใช้ซื้อของในช็อปพิเศษนั่นเองนะครับแล้วไอเทมใหม่นี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันโคตรพิเศษเพื่อนๆบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผมไม่คิดว่าจะมีเลยด้วยซ้ำถ้าอ้างอิงจากเกมพี่อย่างเกนชินนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกับเกมแนวอื่นที่เป็นแนว turn based ด้วยเหมือนกันตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ใช่สิ่งที่แปลกนะครับเพราะไอเทมชิ้นนี้มันจะไว้ใช้ในช็อปพิเศษช็อป 5 ดาวเพื่อนๆโดยช็อปที่ว่านี้นะครับเราจะสามารถเอาไอเทมชิ้นใหม่นี้ไปแลกตัวละคร 5 ดาว limited ได้ด้วยครับพอพูดมาถึงตรงนี้หลายคนก็น่าจะอยากดูนะครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยมันได้จากไหนบ้างนะครับก็สำหรับวิธีที่จะได้ไอเทมชิ้นนี้นะครับจากข้อมูลที่หลุดมาแรกสุดนะเราจะได้รับจากการเปิดได้ตัวละคร 5 ดาวซ้ำหลังจากตัน E6 แล้วนะครับและอัตราการแลกเปลี่ยนตัวละคร 5 ดาว limited เนี่ยจะอยู่ที่อัตรา 2 ต่อ 1 นะครับพูดง่ายๆก็คือเราจะต้องใช้ไอเทมใหม่นี้ 2 ชิ้นต่อการแลกเปลี่ยนตัวละคร 5 ดาว limited ที่ต้องการ 1 ตัวนะครับซึ่งหลายคนก็อาจจะคิดนะครับว่าเฮ้ยระบบแบบนี้มันทำมาให้วานนี่หว่าแล้วผู้เล่นทั่วไปเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรนะครับเอาจริงตอนแรกผมก็คิดเพื่อนๆเพราะตอนแรกข้อมูลที่มาเนี่ยมันมีแค่นี้เลยนะแต่ล่าสุดครับวันนี้มีอัปเดตเพิ่มเติมแล้วเพื่อนๆไอเทมที่ว่านี้เนี่ยมันมีวิธีที่จะได้นอกเหนือจากการเปิดได้ตัวละครซ้ำหลังตัน E6 แล้วด้วยครับโดยวิธีเพิ่มเติมจากข้อมูลล่าสุดนะครับเรายังสามารถได้รับจากการเคลียร์เนื้อเรื่องหลักของเกมและกิจกรรมบางกิจกรรมที่จะมาในอนาคตนะครับแต่แน่นอนว่าจำนวนความถี่ที่เราจะได้รับของเนื้อเรื่องหลักที่เขาจะแจกรวมไปถึงกิจกรรมเนี่ย เราก็ยังไม่ทราบนะว่าทีมงานเขาจะแจกเยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ตรงนี้ผมอยากให้เพื่อนๆคิดเผื่อไว้ก่อนเลยนะของที่มันแรมันดีขนาดนี้เนี่ยทีมงานเขาน่าจะไม่แจกเยอะแน่นอนครับแต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับนั่นหมายความว่าในอนาคตนะครับเราจะมีโอกาสได้รับตัวละครเพิ่มเติมนอกเหนือจากการเปิด gacha ปกตินะครับและเท่านั้นยังไม่หมดเพื่อนๆไหนๆก็มีร้านค้าแลกตัวละคร 5 ดาวแล้วนะครับหลายคนก็ประสบปัญหาขาด LC ประจำตัวละครนะครับใช้แต่ LC กิจกรรมมาตลอดเลยทีมงานเขาก็เลยบอกว่าจัดไปครับเอาร้านค้าแลก LC ประจำตัว 5 ดาวแถมไว้ด้วยเลยแต่การแลก LC ประจำตัวนี้นะครับมันจะแตกต่าง การแลกตัวละคร 5 ดาว limited อยู่เพื่อนๆ เพราะ LC ประจำตัวนะครับ ต่อให้เพื่อนๆปลดตัน S5 แล้วเนี่ย เวลาที่ได้ซ้ำเนี่ยเราก็ยังคงได้ LC ประจำตัวอยู่ดี ซึ่งแตกต่างจากตัวละครนะครับ ที่หลังจากตัน E6 แล้วเปิดได้ซ้ำมันจะได้เพียงแค่ Undying Starlight เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นร้านค้า LC ประจำตัวนี้ มันก็เลยต้องใช้ไอเทมพิเศษอีก 1 อันครับ โดยไอเทมที่ว่านี้จากข้อมูลล่าสุดนะครับ เราจะสามารถได้รับจาก Battle Pass และอัตราแลกส่วนเนี่ยจะอยู่ที่อัตรา 4 ต่อ 1 ครับ นั่นหมายความว่าถ้าใครที่ซื้อ pass เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อครบต่อเนื่อง 4 patch เพื่อนๆก็จะได้หน่วยเงินที่สามารถเอาไปใช้แลก LC ประจำตัวที่ต้องการได้ 1 อันครับ ก็หลังจากข้อมูลที่ผมทราบถึงตรงนี้นะ บอกเลยว่าโคตรว้าวเพื่อนๆเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากนะครับ เอาจริงแค่มันมีร้านค้าขายตัวละคร 5 ดาว limited เนี่ย ผมก็ว่าสุดยอดแล้วนะ แต่นี่คือมันยังมีร้านค้า LC ประจำตัวนะครับ ให้เราสามารถแลกเปลี่ยนได้อีกด้วยนะครับ แล้วไอ้จุดนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการเพิ่มมูลค่าของรายเดือนทำให้คนเนี่ยอยากซื้อเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงใครที่ซื้ออยู่แล้ว ก็ถือว่าได้ของที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะ จุดนี้เนี่ยผมว่าเป็นอะไรที่โคตร win-win เลยนะ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับร้านค้าขายตัวละคร 5 ดาว limited นะครับกับ Lightcone ประจำตัวระดับ 5 ดาว ยังไงก็ลองเขียนคอมเมนต์เข้ามาแชร์ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะสำหรับผมเองนะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับพอยิ่งผมเนี่ยเป็นคนที่โคตรเกลืออยู่แล้วเพื่อนๆตัวละครที่ซ้ำๆเนี่ยมันก็จะได้เอาไปใช้ประโยชน์กันสักทีนะรวมไปถึงตั๋วเงินครับที่มันจะเปิดได้เฉพาะตัวละครตู้ถาวรเนี่ยเพื่อนๆมันก็จะมีประโยชน์แล้ว ถ้าทีมงานเขาเอาระบบนี้เข้ามาจริงนะครับ และยิ่งถ้าทีมงานเขาไม่อัดตัวละครถาวรเข้าไปเพิ่มเนี่ย เวลาที่เราได้ตัวละครซ้ำจนเต็มนะครับ หลังจากนั้นถ้าเราได้มาอีก เราก็มีโอกาสที่จะเอาไปแลกตัวละครใหม่ๆ มาเพิ่มใน ID เราได้นะครับ อ๋อใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าตัวละคร limited ที่มันจะอยู่ในร้านค้าเนี่ยมันน่าจะไม่มีทุกตัวนะเพราะถ้ามีทุกตัวเนี่ยผมว่ามันจะเป็นอะไรที่เวอร์ไปนะครับ อาจจะมีการ rotate นะครับ เปลี่ยนตัวละครเข้าออกในร้านค้าช็อป 5 ดาว limited นี้นะ จากที่ผมมาลองคิดนะครับ แบบแรกทีมงานเขาอาจเอาตัวละครที่ตก patch มาให้เราแลกเปลี่ยนได้นะเผื่อใครที่อยากจะปลด E ตัวละครเก่าๆนะครับให้กลับมาเล่นได้ ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะมีส่วนช่วยนะ อย่างเช่น ตอนนี้เราอยู่ 3.0 ใช่ป่ะเขาก็อาจจะเปิดให้แลกตัวละครตั้งแต่เวอร์ชัน1.0 ไปถึง 1.6 อะไรแบบนั้นนะครับ หรือแบบที่ 2 เวลาที่ตัวละครไหนกำลังเป็น late pick up อยู่ เราจะสามารถแลกตัวละครที่มันอยู่ใน late pick up ได้เพื่อนๆ อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ตู้ gacha มันจะมีเป็นน้องทริบบี้แล้วก็มีเป็นยุลลี่ใช่ป่ะ2ตัว เพราะฉะนั้นตัวละครที่เราสามารถแลกเปลี่ยนได้เนี่ยก็อาจจะเป็นยุลลี่แล้วก็ทิบบี้ในช่วงระยะเวลาที่ตู้กำลังดำเนินอยู่ก็ได้นะ หรือไม่ก็อาจจะแบบให้เราแลกได้เฉพาะตัวที่มัน rerun ก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังเวลาที่ทีมงานเขา rerun เนี่ยบางทีมัน rerun มาทีแบบไม่ใช่ตัวเดียวไงมา 2 ตัว 3 ตัวก็มีมาบ่อยนะครับช่วงนี้นะอ่ะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็น่าจะไว้เท่านี้แล้วกันอ๋อใช่แล้วก็สุดท้ายครับ ก่อนที่จะจบคลิปนะครับยังมีแถมให้ด้วยเพื่อนๆมันจะมีตัวละครหนึ่งนะครับในแก๊งดุ๊กอินเฟอร์โน ที่มันออกมาก่อนดาวพินาโคนี่นะครับ แล้วพอถึงเนื้อเรื่องของดาวนะครับ หลายคนก็อาจจะช็อกนะว่าอยู่ดีๆแก๊งนี้เนี่ยมันก็ถูกล้างบางไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่จากข้อมูล leak ล่าสุดครับ กลับมาแล้ว 1 คนครับ นี่เลยเขาบอกว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยอาจจะมาในเวอร์ชัน3.8 นะ สำหรับใครที่รอตัวละครตัวนี้ตั้งแต่เวอร์ชัน2.0 นะครับ เพื่อนๆก็เตรียมวางแผนเผื่อๆไว้ได้เลยนะครับ แต่ตรงนี้ผมย้ำอีกทีนะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยครับ ถ้ามันมีข้อมูลอัปเดต เดี๋ยวจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすの。